ครับสวัสดีครับ กับผมนายอิทธิชัยศรีอินทร์ เป็นผู้ใช้รถยันม่า มาระยะเวลา7 ปีเต็มๆ ก็ถือว่าในการใช้ รถยันม่า เป็นรถที่หาอะไรง่ายตามท้องตลาด และประหยัดน้ำมันอีกด้วย ในการใช้งานแรงดีนะครับที่ผมใช้งานมา ระยะเวลา7 ปีเครื่องไม่มีตกนะครับ ในการทำงานแต่ละวันประหยัด แรงงานประหยัดค่าน้ำมันการสึกหรอก็น้อยนะครับในการใช้รถมาผมก็อยากฝากไว้ในการใช้รถยันม่านะครับฝากต่อๆกันไปนะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ผมออกมาจากไพรัชการเกษตรนะครับ ก็ถือว่าในการใช้งานมาคุ้ม ได้เงินเยอะแต่ออกมาแต่ละครั้ง ยังไม่ได้มีการซ่อมบำรุงนะครับมีแต่การรักษาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง อะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่า บริษัทของท่าน ยอดเยี่ยมดีนะครับในการให้บริการ ที่ออกมาซ่อมบำรุงนะครับไม่ว่าจะโทรไปแต่ละครั้งท่านก็ส่ง ช่างมาซ่อมให้ทุกครั้ง บริการดีเยี่ยมนะครับเยี่ยมทุกอย่างนะครับ สวัสดีครับ
Yanmar.